ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก สามสิบเก้า คุณสมบัติอีกหกอย่างของภิกษุผู้ควรเป็นอุปัชฌายะ ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์หกอื่นอีก ควรให้อุปสมบท ควรเป็นอุปัชฌายะ ควรให้นิสัยปกครองภิกษุอื่น ควรมีสามเณรรับใช้คือ หนึ่ง ตนเองประกอบด้วยกองศีลอันเป็นอเสขะ ชักชวนผู้อื่นในกองศีลอันเป็นอเสขะ สอง ตนเองประกอบด้วยกองสมาธิอันเป็นอเสขะ ชักชวนผู้อื่นในกองสมาธิอันเป็นอเสขะ สาม ตนเองประกอบด้วยกองปัญญาอันเป็นอเสขะ ชักชวนผู้อื่นในกองปัญญาอันเป็นอเสขะ สี่ ตนเองประกอบด้วยกองวิมุตติ ความหลุดพ้นอันเป็นอเสขะ ชักชวนผู้อื่นในกองวิมุตติอันเป็นอเสขะ ห้า ตนเองประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัศนะ ญาณรู้ว่าหลุดพ้น อันเป็นอเสขะ ชักชวนผู้อื่นในกองวิมุตติญาณทัศนะอันเป็นอเสขะ หก มีพรรษาครบสิบหรือเกินกว่าสิบ